มนุษย์เรากำลังเจอกับปัญหาที่ใหญ่ยักษ์มากๆนะตอนนี้นั่นคือการแพร่ระบาดอย่างหนักของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังลุกลามไปทั่วโลกในโลกของฟุตบอลเองก็ส่งผลอย่างมากเพราะการแข่งขันถูกเลื่อนออกไปทั้งหมดเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อดังกล่าวตอนนี้หลายๆฝั่งก็ต่างแสดงความคิดเห็นออกมาว่าอยากให้การแข่งขันซีซั่นนี้มันจบลงแต่เพียงเท่านี้หรือไม่ก็โมฆะไปเลยซึ่งการตัดสินใจแบบนั้นมันส่งผลอย่างมากกับสโมสรลิเวอร์พูลที่กำลังจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยแรกในรอบ สามสิบ ปีกับแต้มที่ทิ้งห่างอันดับสองอยู่ ยี่สิบห้า คะแนนแต่อาจจะไม่ได้สัมผัสกับมันเพราะล่าสุดสื่อต่างประเทศตีข่าวออกมาว่าการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะเป็นโมฆะได้ถ้าเกิดได้รับเสียงโหวตจำนวน สิบสี่ ทีมวันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะพาทุกท่านไปเจาะลึกกันว่ามีสโมสรใดบ้างที่ตอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะโหวตให้ซีซั่นนี้เป็นโมฆะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับเริ่มจากกลุ่มแรกกลุ่มหนีตกชั้นครับผมถ้าหากเรามาดูนอริชซิตี้ดูทรงแล้วคงจะเป็นทีมแรกที่ยกมือลงเสียงอยากให้ซีซั่นนี้เป็นโมฆะแน่เนื่องจากตอนนี้นะครับนอริชอยู่อันดับบ๊วยมีโอกาสตกชั้นมากสุดเก็บไป ยี่สิบเอ็ด แต้มจาก ยี่สิบเก้า เกมห่างจากโซนปลอดภัยอยู่ หก คะแนนถือว่าห่างใช้ได้เพราะทรงบอลตอนนี้ไม่เอาไหนเลยจริงๆนอกจากพวกนี้ทีมที่อยู่ในข่ายดิ้นรนหนีตายก็คงมีความคิดในเชิงเดียวกันว่าโมฆะดีกว่าไม่ว่าจะเป็นไบรตันเวสต์แฮมยูไนเต็ดวัตฟอร์ดบอร์นมัธและแอสตันวิลล่าซึ่งณปัจจุบันแล้วนะครับเห็นแล้วก็ชวนแฟนบอลปวดกระบาลไม่น้อยเลยทุกทีมจริงๆข้อ สอง ทีมจากเมืองหลวงการประกาศยืนยันว่ามิเกลอาร์เตต้ากุนซือใหญ่ของอาร์เซนอลติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมไปถึงคาร์ลัมฮัดสันโอดอยปีกดาวรุ่งของเชลซีด้วยเหมือนกันมันน่าจะสร้างความปั่นป่วนให้กับผู้คนในกรุงลอนดอนไม่ใช่น้อยเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงที่มีประชาชนมากมายดังนั้นการแพร่ระบาดของโรคก็มีโอกาสลุกลามได้อย่างรวดเร็วซึ่งน่าจะทำให้เหล่าบรรดาสโมสรส่วนใหญ่ที่อยู่ในกรุงลอนดอนต่างน่าจะโหวตให้ซีซั่นนี้เป็นโมฆะทั้งหมดโดยทีมที่น่าจะเข้าข่ายก็มีสเปอร์อาร์เซนอลพาเลซและเวสต์แฮมส่วนทางเชลซียังรั้งอยู่ที่สี่ถึงแม้จะมีนักเตะติดเชื้อแต่ก็ไม่น่าจะโหวตให้เป็นโมฆะหรอกครับแต่ที่แน่ๆนั่นคือทางทัพเดอะแฮมเมอร์ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพราะก่อนหน้านี้รองประธานสโมสรที่ชื่อคาเรนเบรดี้เธอได้ออกมาเรียกร้องให้การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้เป็นโมฆะเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเธอนะครับก็ให้เหตุผลว่านี่เป็นวิกฤตที่ร้ายแรงที่สุดในรอบ เจ็ดสิบห้า ปีแต่ก็โดนหลายๆฝ่ายวิจารณ์ไม่ใช่น้อยเพราะว่าทีมของนางก็มีผลงานส้นตีนและกำลังส่อแววตกชั้นนี่แหละครับข้อต่อมาทีมใหญ่แน่นอนว่าเป้าหมายของสโมสรใหญ่ๆก็คือการโชว์ฟอร์มได้ดีและได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าแต่เอาจริงๆตอนนี้มันก็มีหลายๆสโมสรอยู่ในข่ายที่ผิดหวังทั้งอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงแม้แต้มจะไม่ได้ห่างจากพื้นที่ top four เท่าไหร่แต่ถ้าวัดจากระบบทีมและทรงบอลต้องบอกเลยว่าหวังผลได้ยากโดยเฉพาะไก่ได้ทองที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนักเรื่องการขาดแคลนผู้เล่นตัวรุกไม่มีทั้งแฮร์รี่เคนซองเฮิงมินและสตีเฟนเบิร์กไวก็ไม่แน่ว่าทีมใหญ่ๆเหล่านี้อาจจะยกมือให้ซีซั่นนี้เป็นโมฆะก็เป็นได้นะครับ ทีมต่อมานิวคาสเซิลยูไนเต็ดจริงๆก็อยู่ในกลุ่มทีมหนีตายถ้าชนะอีกสัก หนึ่งถึงสอง เกมก็มีโอกาสรอดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทว่าพี่แกก็ยังมีโอกาสที่จะออกเสียงให้มีโมฆะเพราะได้อ่านจากบทสัมภาษณ์ของอาลันเชียเรอร์ที่เป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่และเป็นเหมือนไอคอนของสโมสรแน่นอนว่าการกระทำและคำพูดของเขาหลายๆอย่างน่าจะมีอิทธิพลกับทีมไม่ใช่น้อยซึ่งเจ้าตัวกล่าวถึงเรื่องนี้ชัดเจนว่าหากซีซั่นนี้มันแข่งจนจบไม่ได้มันไม่มีทางที่คุณจะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะโหดร้ายกับบางสโมสรไม่ใช่แค่กับลิเวอร์พูลหรอกครับมันขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่จะออกมาถ้าคุณแข่งจนจบไม่ได้คุณไม่สามารถมอบแชมป์และพิจารณาถึงทีมที่ตกชั้นได้สำหรับลิเวอร์พูลมันคงเป็นอะไรที่โหดร้ายสุดๆแต่ผมมองไม่เห็นว่ามันจะยุติธรรมกับการมอบแชมป์ให้พวกเขาถึงแม้ว่าในความเป็นจริงจะไม่มีใครไล่ตามพวกเขาได้ทันพวกเขาต้องการอีกแค่หกคะแนนแต่คุณต้องมองความเป็นจริงว่าพวกเขายังไม่ไปถึงจุดนั้นดังนั้นมันควรเป็นการโมฆะมันแตกต่างมากๆถ้าซีซั่นนี้ต้องยุติลงตอนที่พวกเขาแต้มขาดไปแล้วแต่หากมองความเป็นจริงพวกเขายังทำไม่ได้ไงครับมันอาจจะเป็นตัวเลือกที่เลวร้ายและใจร้ายสำหรับเขาแต่มันคือทางเดียวเท่านั้นจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟนบอลเรดเดวิลปีศาจแดงมั่นใจว่าทีมรักแมนยูของพวกเขาสามารถจบ top four ได้เพราะตั้งแต่ได้บรูโน่แฟร์นันเดสมาผลงานและส่งบอลแม่งก็ดูดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดโดยเฉพาะความอันตรายและจัดจ้านในเกมรุกแต่ทว่ามันก็มีอยู่ปัจจัยเดียวที่พวกเขาจะลงเสียงให้ซีซั่นนี้เป็นโมฆะนั่นคือการขัดขวางไม่ให้ลิเวอร์พูลเถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยแรกในประวัติศาสตร์ในรอบ สามสิบ ปีเพราะใครล่ะมันอยากจะไปเห็นคู่อริตลอดกาลได้ดีเกินหน้าเกินตาด้วยการโอบกอดความสำเร็จล่ะครับแต่เอาจริงๆป่ะผมเป็นแฟนผีผมไม่โหวตให้ให้โมฆะว่ะมันมันใจร้ายจริงๆประเภทสุดท้ายเอาไงเอากันจากที่เอ่ยมาข้างต้นทั้งหมดยังไม่ถึงสิบทีมเลยมั้งที่มีโอกาสยกมือออกเสียงให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นโมฆะแต่ทว่าบนโลกมนุษย์นี้มันมีบุคลากรประเภทมึงเอาอย่างไรกูเอาด้วยอารมณ์แบบเอาอย่างไรก็ได้กูได้หมดถ้าเปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้กับสถานการณ์ของยี่สิบทีมในลีกมันคงเป็นพวกเซาท์แฮมป์ตันเอเวอร์ตันเบอร์ลี่หรือเป็นพวกทีมอื่นๆกลางตารางที่ไม่มีผลอะไรต่อข้างบนและข้างล่างนะครับแล้วคุณล่ะครับเป็นแฟนทีมไหนเชียร์ให้โหวตโมฆะหรือไม่และนี่คือขอบสนาม special หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆขาวๆมากดไลค์ให้ขอบสนามหน่อยนะครับ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ